สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้นะครับเรา เป็นการเปิดเทอมนะ ที่2นะครับเป็นคาบแรก ของรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เราขึ้นบทใหม่นะครับ วันนี้อยู่ในบทของสมัยก่อนสุโขทัยนะครับในดินแดนไทย นะครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นะครับ ในดินแดนของไทยเรานะครับ ในเทอมที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนกันนักเรียนนะครับ การแบ่งสมัยประวัติศาสตร์กับก่อนประวัติศาสตร์ เราใช้อะไรเป็นตัวแบ่งแล้วเรามาทบทวนกันหน่อยนะครับ เราใช้อะไรเป็นตัวแบ่งครับ เยี่ยมมากเราใช้ตัวอักษรใช่ไหมทีนี้เนี่ยนะครับถ้าในสมัยที่ มันมีตัวอักษรแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีตัวอักษรแล้ว นะครับ เราเรียกว่า สมัย ประวัติศาสตร์ ใช่ไหมครับแต่ถ้าหากยังไม่มีตัวอักษร อันนี้เราเรียกว่าก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นะครับ ซึ่ง นะครับที่เราเรียนกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดน ไทยนะครับ นั่นแสดงว่านะครับตอนนั้นมีตัวอักษรหรือยังนักเรียน เยี่ยมมากนะเยี่ยมมากแสดงว่ามันยังไม่มี นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของเรื่องราวสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ในดินแดนไทยของเราเนี่ย นะครับ หลักเกณฑ์นะครับในการแบ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทยของเรานั้น นะครับเขาเนี่ยนะครับแบ่งได้2ประเภท ทีนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าสมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนนะครับที่เป็นประเทศไทยเนี่ยเริ่มมาประมาณนะครับพุทธศักราช 1100 นะครับ80นะครับ ถ้านับมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ สมัยประวัติศาสตร์ในประเทศไทยของเรานั้นนะครับ ก็ยังไม่ถึง 1,400 ปี นะครับ ทีนี้นะครับก็ มันถือว่าเป็นอะไรอะระยะเวลาที่มันสั้นนะครับ นับว่าการที่มนุษย์เนี่ยนะครับตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยของเรานั้นนะครับ และก่อนที่มนุษย์นะในประเทศไทย จะรู้จักใช้ตัวหนังสือนะครับก็จะยาวนานมาก นะครับ ก็ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเรียกสมัยเนี้ยนะครับว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นะครับเราเรียกว่าไอเนี้ยเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ทีนี้เนี่ย นะครับ ช่วงเวลา นะครับ เราเนี่ยเหมือนที่ครูบอกไอ้สมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็มีหลักเกณฑ์แบ่งได้2ประเภท นะครับ2ประเภทเนี่ยแบ่งอย่างไร แบ่งอย่างไรหลักครูก้าว นะครับประเภทแรกนะครับแบ่งตามเทคโนโลยี นะครับแบ่งตามเทคโนโลยีการทำเครื่องมือเครื่องใช้ นะครับตอนแรกนักเรียนฟังแบ่งตามเทคโนโลยีเฮ้ยสมัยนั้นมี iPhone แล้วหรือยัง ไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับ ก็อาจจะเป็นเครื่องมือที่ทำด้วยหินนะครับหรือว่า เครื่องมือที่ทำด้วยเหล็ก นะครับเหมือนที่เราเรียนกันในเทอมที่แล้วนะครับ ประเภทที่2นะครับเป็นการแบ่งนะประเภทที่2เนี่ย นะครับ เป็นการแบ่งอะไรเขาเรียกว่าการดำรงชีวิตนะตามลักษณะการดำรงชีวิต ของผู้คนก็คือ ยุคหินเก่านะกับยุคหินใหม่หมู่บ้านเกษตรกรรมนะครับ จากชีวิตที่เรียกได้ว่าเล่ร่อนใช่ไหมเล่ร่อนเก็บหาอาหารล่าสัตว์ เมื่อ เย็นค่ำก็จะ พักที่ในถ้ำ นะครับนอนกันในถ้ำ มาเป็นการตั้งถิ่นฐานนะครับทำการเพาะปลูกแล้วก็เรียกได้ว่า เลี้ยงสัตว์นะครับอยู่กันเป็นชุมชนหมู่บ้าน นะครับทีนี้นะครับถ้าเราจะทบทวนความจำกันในเทอมที่แล้วเนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เมื่อมันมีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์เนี่ยทำไมเขาถึงจำเป็นที่จะต้อง เรียกได้ว่าอยู่เป็นหลักแหล่งครับนักเรียน เพราะอะไร เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับเยี่ยมมากห้องนี้นะครับก็เพราะว่านะครับจำเป็นที่จะต้องรอผลผลิตนะครับในการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์นั้นนะ มันต้องใช้ระยะเวลานะครับมันไม่สามารถที่จะ ปลูกปั๊บโตเลยอะไรแบบนี้นะครับมันก็ไม่ สามารถ ทำได้ขนาดนั้นนะนักเรียนนะครับ ทีนี้เนี่ย นะครับก็ ถ้าถัดมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีการ ปฏิวัติเกษตรกรรม นะครับปฏิวัติเกษตรกรรมเนี่ย ก็อันเนี้ยนะครับก็เป็นการ ทำการเกษตรนะครับ มันมีความก้าวหน้านะครับ ในการหาเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าให้มันทันสมัยกว่านั้นขึ้นมาอีกก็จะเป็นการปฏิวัตินะครับอุตสาหกรรม นะก็จะมีพวกอะไรเครื่องอะไรนะที่อยู่ที่ยุโรปอะ เครื่องอะไรเครื่องจักรไอน้ำหรือเปล่าใช่ไหม นะครับถ้าปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นการปฏิวัติอะไรนักเรียน เป็นการปฏิวัติในด้านของการใช้เทคโนโลยีนะครับในเฉพาะด้านการสื่อสาร เหมือนตัวอย่างในตอนนี้นะครับที่เราเรียนอยู่นะตอนนี้ นะครับก็มันมีสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการปรับตัวใช่ไหมนักเรียนก็ใช้ รู้จักการใช้ Zoom นะครูก็ต้องใช้ Zoom ในการสอน นักเรียนก็ต้องรู้จักใช้เทคโนโลยีต่างๆนะในการเรียนนะครับในการเรียนแบบออนไลน์เนี่ย นะครับทีนี้ ถัดมานะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับเรากลับมาสู่ ในเรื่องของประเทศไทยก่อนนะครับเมื่อกี้พานอกเรื่องไปนิดนึงนะครับทีนี้ถัดมาอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเป็นหัวข้อ สุดท้ายที่จะพูดในวันนี้นะครับก็เป็นการขยายตัวของ ชุมชนในสุวรรณภูมินะครับ การขยายตัวของชุมชนในสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ สุวรรณภูมิเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชื่อเดิมนะครับเป็นชื่อเดิม ของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ หรือนะโดยเฉพาะนะ ดินแดนที่เป็นประเทศไทยนะครับทีนี้เนี่ยสุวรรณภูมิแปลว่าอะไรนักเรียน เยี่ยมมากนะเยี่ยมมากแปลว่าดินแดนแห่งทองคำ นะครับแปลว่าดินแดนแห่งทองคำทีนี้ความหมายของดินแดนแห่งทองคำเนี่ยนะครับคืออะไร นะครับก็บอกว่าจะเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การตั้ง หลักแหล่งของชุมชนนะครับ ทีนี้ นะครับใน ดินแดนเนี่ยเมื่อมันมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน นะครับก็ มันก็ทำให้เรียกได้ว่าเมื่อมาอยู่รวมกันเป็นชุมชนเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิด อะไรนักเรียนเกิดอะไรครับ เกิดการติดต่อแลกเปลี่ยนเป็นวัฒนธรรมมีการ อะไรค้าขายใช่ไหม มีการ พอมันมีการค้าขายนะครับมันก็เรียกได้ว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม กันแต่ละชุมชนด้วยเพราะแต่ละชุมชนเนี่ย พื้นที่เขาเนี่ยนะครับก็จะไม่เหมือนกัน เมื่อพื้นที่เขาไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยนะครับก็ เรียกได้ว่ามันมีการเอาสิ่งของนะที่มันเป็นสินค้าในแต่ละชุมชนเนี่ยนะครับที่ใกล้เคียงกัน หรือห่างไกลกันมันมีการติดต่อสื่อสารนะครับทำการค้าเนี่ย มันก็จะมีเรียกได้ว่ามีการทิ้งร่องรอยทางประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในคาบหน้านะครับทีนี้ถ้าถามทวนหน่อยนะครับ สุวรรณภูมิแปลว่าอะไรนะครับ เยี่ยมเยี่ยมนะสุวรรณภูมิ แปลว่านะครับสุวรรณภูมิแปลว่าอะไรนะ แปลว่าดินแดนแห่งทองคำนะครับหมายถึงอะไร เป็นดินแดนนะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์นะเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับการบ้านนะเดี๋ยวครูจะ ใส่เอาไว้นะครับใน โพสต์แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยส่งใน Google Classroom นะครับมันจะได้ง่ายต่อการเช็คงานของนักเรียนนะครับในการติดตามงานนะ ก็นะครับก็ขอฝากนะครับก็ตอนนี้จังหวัดของเรานะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับก็ยังเยอะอยู่นะถึงแม้ว่าประเทศของเราจะประกาศเปิดประเทศไปแล้วนะครับก็ขอให้นักเรียนระมัดระวังนะครับยึดมาตรการของทางภาครัฐนะครับสวมหน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะครับขอให้นักเรียน มีสุขภาพดีนะครับปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ